มิจฉาชีพทางออนไลน์ตอนนี้เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลย ตำรวจทำอะไรได้ไหมฮะ เคสน้องนี่เส้นเลือดในสมองแตกตาย เพราะไปสั่งมือถือออนไลน์ จ่าย 5,000 แล้วโดนหลอก เกิดความเครียด เด็กอายุ 14 ม.2 เขายิ่งไม่มีเงินอยู่ด้วย โทรไปหาพ่อแม่เพื่อจะซื้อเครื่องใหม่เพื่อจะเรียนออนไลน์ สุดท้ายโดนหลอก แล้วมันก็ไม่ใช่เคสนี้ด้วย มันมีหลายเคสที่สั่ง iPhone iPad หรืออะไรก็ได้เขียงมา ได้มาม่ามา ฮะ มันยังไม่มีคนตายไง มันก็เลยไม่มีใครพูด แจ้งความไป เรื่องก็ไม่คืบอีก พวกนั้นก็ยังลอยนวล และมันไม่ใช่แค่เคสนี้ เคสประเภทส่งของมาที่บ้านแล้วไม่ได้สั่งนะ ส่งมาที่บ้านแล้วเก็บเงินปลายทาง แล้วเก็บไม่ใช่น้อยๆ ด้วยนะ เก็บทีละ 200 300 400 500 หลายบาทเลยอะฮะ ไอ้พวกนี้ต้องจัดการอย่างจริงจัง อย่าคิดว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องเล็กนะคะ มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเรื่องใหญ่นะ เพราะว่าสังคมประเทศไทยตอนนี้เราต้องเผชิญกับพวกนี้มากมายอะ เราควรที่จะผลักดันให้เจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้เกี่ยวข้อง แล้วก็กรม ICT ต่างๆ เนี่ย จัดการกับพวกนี้ให้จริงจังนะ ก็จับไปขังสักหลายๆ เดือนให้เข็ดไปเลย มันจะต้องไม่ทำอีก แล้วก็แปะชื่อสีดำไว้ อย่าให้มันเปิดแบงก์ อย่าให้มันทำเหี้ยอะไรเลย ได้เลยเนี่ย ฮะ ไอ้พวกหลอกประชาชนมาแบบเนี้ยเต็มไปหมดเลย FC ขนุนนี่โดนกันนี่ไม่รู้กี่คนแล้ว ฮะ โดนคนใกล้ตัวก็มี ที่จะส่งอะไรมาบอกเก็บเงินปลายทาง เหี้ย เก็บเงิน 300-400 ให้ไปปุ๊บเปิดออกมาเป็นสมุดเล่มเดียว อีสัตว์เก็บไปตั้ง 300-400 ตกลงนี่คนส่งได้ คนไปรษณีย์อะไรไม่รู้อะ ใครเป็นคนได้ ทำไมไม่มีการสืบ ไม่มีการหาต้นตอ แล้วมันส่งไปกี่คนกี่ราย แล้วประเภทหลอกซื้อด้วยนะ สั่งมาก็ไม่ตรงปกก็มี มันไม่ใช่แค่ไม่ตรงปกนะ ประเภทที่ว่าคนละเรื่องก็มี อย่างที่บอกอะ ทั้งส่งสั่งไอแพดได้เขียง สั่งมือถือได้มาม่า อันเนี้ยมันมิจฉาชีพชัดๆ เนี่ย สังคมไทยเราต้องอยู่กับพวกนี้ไปนานแค่ไหนอะฮะ ทำไมที่ต่างประเทศขนุนไม่มีอะ ไม่เห็นนะ อย่างมากของไม่มาเราก็ขอเงินคืนได้ ฮะ ตามได้ ประเภทแบบเนี้ย แต่คนไทยเราเนี่ย แต่เจ้าหน้าที่และผู้เกี่ยวข้องเนี่ยเคยสนใจประชาชนบ้างไหม เคยที่จะจัดการกับพวกนี้อย่างจริงจังบ้างไหมฮะ มันเต็มไปหมดเลย ประเภทหลอกขายเนี่ย ข้อมูลคนไทยเนี่ยมันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้วที่โดนขายไปเนี่ย ฮะ มันจะมาในรูปแบบไหนเราก็ยังไม่รู้เลย คนไทยต้องมีชีวิตอยู่ในสังคมที่ต้องเสี่ยงอะไรกับแบบนี้เหรอ อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กนะคะ อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กนะ มันเป็นเรื่องใหญ่นะ รวมๆ กันเนี่ยเรื่องมหึมา เรื่องระดับชาติเลย เป็นวาระแห่งชาติได้เลยนะ เคยนึกถึงประชาชนเรื่องนี้ด้วยไหม ฮะ ประชาชนต้องเผชิญกับปัญหาโรคร้าย ต้องเผชิญกับรัฐบาลเฮงซวย ต้องเผชิญกับพิษเศรษฐกิจ ต้องเผชิญกับงานที่ไม่ได้ทำ แล้วก็ปัญหามากมาย ค่าครองชีพก็สูง แล้วต้องมาเผชิญกับไอ้พวกเหี้ยพวกเนี้ย ฮะ สงสารคนไทยบ้างเถอะ ช่วยจัดการหน่อย เจ้าหน้าที่หรือใครก็ได้ที่เกี่ยวข้อง ช่วยจัดการกลุ่มพวกมิจฉาชีพทางออนไลน์ทีเถอะนะ อย่ามัวแต่ไปจับไอ้คลิปวิดีโอโป๊เลย เรื่องที่มันมีประโยชน์ เรื่องที่มันสร้างความสุขให้คนบางกลุ่มเนี่ย จับจังฮะ ไอ้เรื่องที่มันกระทบต่อคนทั้งประเทศทุกอายุทุกเพศทุกวัยอ่ะ ตั้งแต่วัยรุ่นอายุแค่ 14 เนี่ย ยันคนแก่โดนหมดเลยอ่ะ ทำไมไม่เห็นจับจริงจังบ้างอ่ะ ฮะ ไม่ไปจับมาพวกนั้นลงโทษบ้างอ่ะ ตอนนี้วันนี้ไม่รู้กี่กล่องกี่รายที่จะต้องเผชิญเนี่ย ฮะ ยังไม่ทำอะไรมันได้เลยพวกเนี้ย ดันเลยค่ะเพื่อนๆ ทุกคน ดันให้มันไปถึงรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเลยเนี่ย อย่าเป็นแต่รัฐมนตรีเฉยๆ แดกแต่เงินเดือน จัดการเรื่องเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ให้ได้ก่อนนะ ทำเป็นเรื่องใหญ่ๆ ยังไม่ได้เลย เอาเรื่องเล็กๆ ก่อนนี่จัดการได้ไหมฮะ ถามเถอะ ไอ้พวกที่เกี่ยวกับออนไลน์เนี่ย การพนันก็เต็มไปหมดเลยเนี่ย สังคมไทยเราอยู่กันแบบนี้กันเหรอ อีกนานแค่ไหนฮะ เหนื่อยใจจริงๆ ระวังตัวด้วยนะคะเพื่อนๆ ระวังตัวกันด้วยนะคะ อย่าหลงกลพวกมิจฉาชีพ ส่งของมาถึงที่บ้าน อย่ารับเด็ดขาด ส่งตีกลับไปเลย เราไม่ได้สั่งนะ แล้วก็เรื่องของการเปิดกล่อง ถ้าเกิดว่าเปิดกล่องมาแล้วมันไม่ตรงปก เราสามารถส่งเคสไปยื่นขอเงินคืน หรือส่งของกลับ ส่งของไปเปลี่ยนได้นะคะ อย่าไปเอาเรื่องกับคนส่ง คนส่งเขาไม่รู้เรื่องนะ ในบางกรณีนะคะ แต่ประเภทที่บอกว่าถ้าคนส่งไม่รับเคส รีบๆ ส่งไปเหมือนกับเจ้ากี้เจ้าการเราต้องรับอย่างเดียว อันนี้ไม่ใช่นะ คนส่งมีหน้าที่ส่งอย่างเดียว เขาจะรับหรือไม่รับนั้น เจ้าที่ไม่เกี่ยวนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ ระวังตัวกันด้วยนะคะ เป็นห่วงนะคะ เจอกันค่ะ